นั่นอะไรนั่นไม่ใช่ นั่นอะไร นั่นไม่ใช่ กูร้องเพลงอะไรวะเนี่ย โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนทำ intro อีกแล้วกูจะทำโลโก้ 3D ให้ครับผม นะ ทำแบบโดยเนี่ย Cinema 4D นะครับผม R14 เริ่มแรกเราทำอะไรก่อนครับเราก็ไปวาดโลโก้มาแล้วใส่ Photoshop ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็คลิกไปที่รูปของเรานะ เนี่ยที่เป็นรูปรูปดาบเนี่ยโอเค เราก็คลิกขวา Open with ไปที่ Adobe Photoshop นะครับ คันอะไรเนี่ย โอเคครับพอถึง แล้วก็กด Ctrl บวกเพื่อซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เอาแบบรวบรัดเลยเราไม่สอนรายละเอียดเกินนะครับผมนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวมันจะไร้สาระ พอมาถึงหน้านี้เราก็คลิกไปที่ตรงนี้ครับผม คลิกค้างนะแล้วก็กดที่ Magic นะ แล้วก็กดเห็นปะพอมันจะขึ้นขอบๆก็คือแบบเป็นเหมือนเป็นเส้นตัดให้เราครับ ทีนี้เราจะแบบทำเป็นโลโก้ยังไงเราก็ กดชิปค้างนะครับผมแล้วก็คลิก เพื่อเป็นการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับผมคลิกไปเนี่ยคลิกตามรายละเอียดอันไหนที่มันยังไม่ขึ้นเส้นกรอบก็เราก็ต้องคลิกไปให้หมดครับผม กด spacebar เพื่อให้มันอะไรไงวะขยับภาพหรือขยับหน้าจอครับผมของใน Adobe นะสำหรับคนที่ใช้มาแล้วก็คงจะรู้แหละครับ โอเคแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นดาบของ The Dark Devil ที่เขาฝากมาเขาให้มาผมมาทำนะครับผม พอถึงขั้นตอนนี้เราก็คลิกขวาที่ดาบของเรานะครับไปที่ Mark Work Path นะ เป็นการตัดเส้นนะผม คุณอาจจะเห็นเส้นมันเบี้ยวๆนะเราพอตัดเสร็จใช่ไหม ก็เพราะว่าคนวาดมันห่วย <laughs> โอเคครับผม Work Path นะฮะพอเรามาเจอจุดๆนี้ครับตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราคลิกไปที่ Path ก็คือเส้นที่เราตัดมาแล้ว แล้วคลิก2ครั้งแล้วก็ไปตั้งชื่อมันนะผมตั้งชื่อว่า ดาบ เอ้ยอังกฤษทำไมวะดาบ สถุน <laughs> ดาบสถุน แล้วเราก็กดที่ไฟล์ครับผม export ไปที่ Part to Illustrator โอเคแล้วเราก็จะมาจุดตรงนี้ครับผม เราคลิกที่ดาบสถุน <laughs> export ไฟล์ครับผมเซฟไปที่หน้าจอนะฮะ เขียนว่า ดาบ เซฟไปที่หน้าจอนะครับ แล้วเราก็เซฟไปแล้วก็กดปิดไปเลยครับโปรแกรมนี้ เนี่ยพอเราได้รูปดาบมาเป็นโปรแกรมของ Illustrator เราก็เปิด Cinema มาครับ ทีนี้เราเปิด Cinema มาทำไงต่อแล้วก็คลิกไปที่ไฟล์แล้วก็ข้างล่าง Open นะผม เมอร์กี้อะไรนี่แหละ แล้วคุณจะเห็นเป็นรูป Illustrator ครับผม ดาบนี่ครับดาบคลิกไปแล้วก็ Open เปิด สเกล1ไม่ต้องไปปรับค่ามันโอเคครับผมปั๊บพอเราได้โลโก้ของเรามาใช่ไหมครับ เนี่ยโอ้โหแบบหล่อเลยนะครับเนี่ย แบบ rocker เลยทีเดียวเชียวแหละเราก็คลิกค้างที่รูปกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับผม เป็นตัวทำให้ object ของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมาฮะ นี่เราก็คลิกออกดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้ครับผมแล้วคลิกไปที่ตัวข้างล่างฟ้าปุ๊บมันก็ขึ้นแล้วครับ โอ้โหเนี่ยง่ายไหมครับ มันไม่ได้ยากเลยครับขอแค่คุณวาดรูปเป็นมันก็มี intro ที่จะทำได้แล้วก็เป็นมีโลโก้ด้วยเป็นไงครับผมแค่นี้ก็หล่อแล้วแม่ ไม่ต้องอะไรมากครับผมเนี่ยที่เหลือก็ คุณจะแบบคลิกตรงนี้นะคลิก2ครั้งปุ๊บคุณจะลงทรงลงสีใส่ ใส่โกใส่เพิ่มเงาอะไรเพื่อให้มันเป็น กิจจลักษณะขึ้นมาก็โอเคครับผมมันก็ ไม่ได้ยากอะไรส่วนเดี๋ยวโปรแกรมนี้ผมไว้ค่อยสอนทีหลังผมสอน Adobe After ก่อนพอดีใช้ Camtasia อัดแล้วมัน ภาพไม่ค่อยดีครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า Tutorial Adobe After Effects นะผมสวัสดีครับผม